สวัสดีค่ะ พบกับครูขวัญในรายวิชาการงานอาชีพชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 วันนี้นะคะ เราก็อยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 มีชื่อหน่วยว่างานช่าง เราก็จะมาเรียนเรื่องตัวอย่างการดูแลรักษาของเล่นและการซ่อมแซมของใช้ส่วนตัว ตัวชี้วัดง 1.1 ป 3/2 ใช้วัสดุอุปกรณ์และเครื่องมือตรงกับลักษณะงาน จุดประสงค์การเรียนรู้ นักเรียนสามารถบอกตัวอย่างการดูแลรักษาของเล่น และซ่อมแซมของใช้ส่วนตัวได้ เรามาทบทวนความรู้เมื่อคาบที่แล้วกันนะคะ ในเรื่องของประโยชน์ของการดูแลรักษาของเล่นและการซ่อมแซมนะคะ ของใช้ส่วนตัว นักเรียนสามารถบอกประโยชน์ของการดูแลรักษาของเล่นและ ซ่อมแซมของใช้ส่วนตัวได้อย่างถูกต้องนะคะ เรามาดูตัวอย่างการดูแลรักษาของเล่นและการซ่อมแซมของใช้ส่วนตัว อันดับแรกนะคะ การบำรุงรักษาของเล่น อันแรกนะคะ ใช้ผ้าชุบน้ำบิดหมาดๆเช็ดทำความสะอาดของเล่นนะคะ ต่อไป ใช้กาวติดชิ้นส่วนที่แตกหักของของเล่นที่ทำจากพลาสติกให้ดีได้แบบเดิมค่ะ ต่อไปใช้ไขควงขันสกรูหรือตะปูควงนะคะ ที่หลุดออกจากของเล่นให้แน่นเหมือนเดิม ใช้มือหรือประแจหมุนน็อตที่หลุดออกจากของเล่นให้แน่นเหมือนเดิม อันนี้คือประแจนะคะ ต่อไปนะคะ 2 การซ่อมแซมของใช้ส่วนตัวนะคะ เรามาดูว่าจะมี อะไรบ้างเป็นตัวอย่างนะคะ การซ่อมแซมกล่องดินสอพลาสติกที่แตกหักด้วยการติดกาวชนิดติดทนนานนะคะ แล้วก็การใช้กาวยางติดพื้นรองเท้าของเราที่หลุดนะคะ แล้วก็ การใช้สกอตเทปหรือเทปกาวติดสมุดหรือหนังสือที่ขาดนะคะ ต่อไปการซ่อมแซมเสื้อผ้าที่ขาดด้วยการเย็บ เรามาดูนะคะสกอตเทปก็คือเทปกาวใสมีความเหนียวใช้ติดวัสดุ ถ้าใครยังจำได้นะคะสกอตเทปเนี่ยครูขวัญจะใช้ติดอะไรคะปกหนังสือของเราที่มันขาดหรือหนังสือแบบฝึกหัดหรือสมุดที่มันขาดขวัญก็จะติดสกอตเทปให้นักเรียนนะคะ ต่อไปการเย็บคือการใช้เข็มกับด้ายใช่ไหมคะที่ครูขวัญเคยสอนว่า ถ้าสมมุติว่า เสื้อของเราเนี่ย เป็นสีขาวแล้วก็ด้ายที่เย็บเนี่ยเป็นสีขาวเราต้องใช้ด้ายสีอะไรคะก็ต้องใช้ด้ายสีขาวหรือถ้าไม่มีก็ใช้สีที่ใกล้เคียงที่สุดนะคะ นี่นะคะ การซ่อมแซมเสื้อผ้าที่ขาดด้วยการเย็บถ้าเราเย็บไม่ได้ เราก็ให้คุณแม่เย็บให้นะคะ หรือถ้าบ้านไหนไม่มีเวลาก็ไปเย็บที่ร้าน แต่ก็เป็นการเพิ่มค่าใช้จ่ายขึ้นมานะคะ สำหรับนี้นะคะ ความรู้ที่ได้จากการเรียนก็คือการ ตัวอย่างการดูแลรักษาของเล่นและการซ่อมแซมของใช้ส่วนตัวนะคะ นักเรียนก็สามารถบอกตัวอย่างการดูแลรักษาของเล่นและซ่อมแซม ของใช้ส่วนตัวได้อย่างถูกต้องค่ะวันนี้นะคะครูขวัญก็ให้นักเรียนเนี่ยทำแบบฝึกหัดในหน้าที่ 98 นะคะ นักเรียนดูเลยนะคะ นักเรียนอ่านลักษณะการชำรุดของของเล่นของใช้ที่กำหนด แล้วบอกวิธีบำรุงรักษาและการซ่อมแซมลงในช่องว่างนะคะ จะมีอยู่2ช่อง ช่องแรกก็คือลักษณะการชำรุด แล้วก็วิธีการบำรุงรักษาและการซ่อมแซมเดี๋ยวครูขวัญยกตัวอย่างหนึ่งข้อนะคะ เช่นอันแรกกระดุมหลุดจากเสื้อ วิธีการบำรุงรักษาและซ่อมแซมก็คือ ใช้เข็มและด้ายเย็บส่วนที่กระดุมหลุด แบบนี้นะคะ ข้อต่อไปก็รองเท้าหนังพื้นหลุด สันปกหนังสือขาด ของเล่นรถพลาสติกมีชิ้นส่วนแตกหัก แล้วก็สุดท้ายตุ๊กตาผ้าด้าย เย็บขาดนะคะทีนี้ ใครที่ อยากศึกษาเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถดูในหนังสือหน้าที่ 95 และ 96 ได้นะคะ เพื่อใช้ในการตอบคำถามในหน้าที่ 98 นี้นะคะ ใครที่ทำเสร็จแล้วก็ส่งมาทางไลน์ส่วนตัวครูขวัญได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ครูขวัญขอจบคลิปเพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ